ครับวันนี้น้าเล็กเดินเลาะชมสวนชาวบ้านนะวันนี้มาชมสวนพี่วินิตฮะเห็นไม้สวยๆดอกสวยๆก็เก็บมาฝากกันนะแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดู ไม้อีก ชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ชวนชมนะ ในสวนพี่วินิตดูว่าพี่วินิตเขาเลี้ยงอะไรอีกนะนอกจากชวนชมนะนู่นฮะกำลังจัดการกับชวนชมดูแลต้นไม้อยู่นะนะน้าเล็กก็ เดี๋ยวพามาดู ไม้แปลกๆของพี่วินิตในสวนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นอกจากที่จะเลี้ยงชวนชมแล้วก็ยัง มีบางสิ่งบางอย่างนะก็สวยๆอย่างพวก เนี่ย ต้น สลัดไดนะเห็นไหมทรงนี้สวยนะต้นนี้ มันทรงสูงเนี่ยก็ตัดไปบ้างนะ เนี่ย เหมือนที่น้าเล็กตัดอะต้องให้ เกิดกิ่งสวยๆอย่างเงี้ยนะนี่อยู่กลางแดดมาเลยสีมันออกเหลืองๆอย่างนี้นะ แล้วก็เนี่ย ตระกูลตะบองเพชร นี่พวก สวยๆน่ารักน่ารักนะ นี่ ก็มี ทรงน่ารักเยอะนะนี่เป็นหัวเป็นปุ่มเป็นโห น้าเล็กไม่รู้จักชื่อฮะนะ แต่ว่า วันนี้จะพามาดู อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สวยงามไม้ประดับเนี่ย อันนี้คือตระกูลอากาเว่นะ สีดูฮะสีสวยฮะ สวยงามฮะก็เป็นไม้ตระกูลพวกเอ่อ ป่านศรนารายณ์นะนี่ดูใบของเขาเนี่ยเหมือนพวกป่านศรนารายณ์ฮะปลายก็จะมีหนาม
อันนี้เดี๋ยวดูชื่อไม่รู้ชื่ออะไร โอ้อ่านไม่ออกอะไร Quick Silver นะน่าจะเป็นสีมันสีมันสีเป็นเงินก็เลย แล้ว silver นะเนี่ย สวยงามฮะ เดี๋ยวไปดูอีก
นี่ไป หามาใหม่ฮะนะพี่วินิตไปหาสวยๆมาใหม่นี่ดูฮะดูสวยๆทั้งนั้นเลย นะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะ ทนแดดทนแล้งได้ดีนะ ตระกูลอากาเว่เนี่ยนะใคร ชอบไม้ที่ถือว่าทนแดดทน แล้งนะ เนี่ยแหละน่าสนใจ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย น้าเล็กก็มีนะแต่ว่าเป็นชนิดต้นที่ใหญ่นะ แต่ของพี่วินิต ไปหามาเนี่ยก็เป็น สายพันธุ์แคระนะต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ก็ สอบถามราคาแล้วก็ประมาณต้นละร้อยกว่าบาทนะ ไม่ได้แพงอะไรมากมายสำหรับคนที่ ชอบใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงไม้พวกนี้นะ มีทั้งมีหนามแล้วก็ไม่มีหนามนะ ใบมันก็เป็นใบอวบๆเหมือนใบอวบน้ำอะนะ คล้ายๆว่านหางจระเข้นะคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะนะบางต้น นะ นี่ ที่น้าเล็กมีก็ แบบนี้คล้ายๆแบบนี้แต่เป็นชนิดใหญ่นะอันนี้เขาเป็นชนิดที่แบบแคระนะ โอ้ชื่อก็มีฮะเยอะแยะนะ ก็ ไม่ต้องดูฮะไม่ต้องรู้จักชื่อหรอก เนี่ย อากาเว่ฮะใครสนใจก็กลุ่มนี้ก็ลองไปหาดูนะ ชอบเลี้ยงแบบนี้นะก็ถือว่าน่ารักดีเหมือนกันนะ นั่นเลยก็พามาชมสวนพี่วินิตนะพามาดู ไม้ชนิดใหม่ที่ พี่วินิตมาสนใจมาเลี้ยงนะ เผื่อใครชอบแบบนี้ก็ลองดูฮะค้นหาตัวเองดูนะเผื่อว่าจะ เจอสิ่งที่ตัวเองชอบว่า ไม้ที่เลี้ยงเป็นแบบไหน สำหรับน้าเล็กก็คงไม่ใช่นะ ก็แค่พามาชมกันเฉยๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ